สำหรับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็ถือว่านั่งดูอดีตเด็กเก่านะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเด็กผีเนี่ยโอ้โหฉายกันมันเลยไม่ว่าจะเป็นเมมฟิสเดอปายแล้วก็เจดอนซันโชนะครับก็ถือว่าผลงานค่อนข้างดีนะครับดูแล้วก็รู้สึกตาร้อนๆยังไงก็ไม่รู้นะครับเล่นกับแมนยูทำไมไม่เล่นแบบนี้วะอ่ะก็ถือว่าเป็นผลงานเมื่อวานนี้ของอดีตสองผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็เป็นส่วนสำคัญที่พาให้ต้นสังกัดเนี่ยทะลุไปถึงรอบแปดทีมสุดท้ายส่วนเมื่อวานนี้สามตัวที่เราให้กันในครอบครัวหลุดเลวันเต้ตัวเดียววันนี้เราจะไปลุยกันต่อก็เอามาฝากหนึ่งตัวเหมือนเดิมหน้าช่องก็ยกทางด้านยูโรป้าลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายนัดที่สองก็จะเป็นเกมระหว่างเวสต์แฮมจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนไฟบวกไม่น่าเชื่อนะครับเหมือนดวงสมพงษ์กันเลยสำหรับสองทีมนี้ฤดูกาลนี้เกมนี้เป็นเกมที่สี่ที่สองทีมนี้ดวลกันก่อนหน้านี้สามเกมเนี่ยเวสต์แฮมชนะสองแล้วก็แพ้ไปเกมหนึ่งก็คือเกมเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาวันนี้จะกลับมาเล่นในบ้านบ้างก็ถือว่าฟอร์มของเวสต์แฮมในห้าเกมหลังเนี่ยพวกเขาชนะสองแพ้ไปสองเกมล่าสุดเนี่ยเสมอกับเบอร์ลี่สองประตูสองก็เรียกว่าโดนเบอร์ลี่นำก่อน สองศูนย์ แล้วก็ไล่ตีเสมอก็ถือว่าวันนี้พอจะมีกำลังใจเล็กๆในการเล่นต่อหน้าแฟนบอลตัวเองส่วนทางฝั่งของไฟบวกนะครับทางฝั่งของไฟบวกเนี่ยนะครับห้าเกมหลังแพ้เกมเดียวนั่นคือการที่เขาบุกไปแพ้เอาบวกเกมล่าสุดเนี่ยบุกไปปราบโบคุมมาสองประตูหนึ่งก็ถือว่าวันนี้สภาพความพร้อมของเวสต์แฮมค่อนข้างเต็มทีมไม่ว่าจะเป็นจาร์ลอบโบเว่นโทมัสซูเชกเอสสันอาวาเลสรวมถึงเจวอร์ดเพาลูคัสปาเกตาวันนี้พร้อมส่วนทางฝั่งของไฟบวกเนี่ยตัวอันตรายของพวกเขาเนี่ยก็ต้องเป็นทางด้านโรดันซาไลนะวันนี้ก็ถือว่าพร้อมเลยรวมไปถึงลิสึโดอันนะครับชาวมิดฟิลด์ทีมชาติญี่ปุ่นนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่น่าจับตามองก็จะเป็นทางด้านนิโคลัสฮอปเลอร์นะวันนี้ก็พร้อมทั้งหมดเงื่อนไขของเวสต์แฮมวันนี้ไม่ซับซ้อนอะไรทำหนึ่งประตูเพื่อต่อเวลาทำสองประตูเนี่ยผ่านเข้ารอบไปเลยนะไม่มีกฎ away goal ใดๆทั้งสิ้นวันนี้คิดว่าเวสต์แฮมเล่นต่อหน้าแฟนบอลตัวเองกับกำแพงที่เปิดมานะครับคิดว่าวันนี้พวกเขาน่าจะเบียดทางด้านไฟบวกที่เล่นเกมเยือนไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่วันนี้วัดใจไปที่ขุนค้อนคิดว่าจะทุบไฟบวกได้อย่างน้อยหนึ่งประตูส่วนบทวิเคราะห์เต็มทุกอย่างเดี๋ยวเราไปเจอกันในไลฟ์สดเหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ